สวัสดีครับเราอยู่กันในเกม Black Myth Wukong อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมกำลังมองหา เส้นทางที่ยังไม่ได้ไปนะ ผมรู้สึกว่ามันมีอันหนึ่งที่ ผมอาจจะพลาดไป คือผมมีคำถาม ตอนที่เล่นอยู่นะ ก็คือ ไอ้ตัว ไอ้ ดวงเนตรแห่ง พระพุทธรูปเนี่ย6อันเก็บมาแล้วมันเอาไว้ตรงไหนเนี่ยเอาไปใช้ตรงไหนผมเลยคิดว่า เราต้องหานะ ผมไปเปิดดูตามช่องต่างประเทศนะ เขาบอกว่า มันอยู่แถวๆทางเข้านะครับ ใช่ไหม หรือว่าอยู่ <laughs> ตรงไหนวะเนี่ย ไป สองสามสี่ อยู่ตรงไหนก่อน มันอยู่ตรงไหนฮะ โอ้โห นี่ตรงไหนก่อน มันเป็นก้อนหินสักก้อนหนึ่งครับ หรือว่า อยู่ตรงไหนวะ ดูโผล่แป๊บ Yellow เนี่ย หาแป๊บ ไอ้นี่ โอเค ไอ้ตรงที่เราสู้กับบอส อันแรกไอ้หินใหญ่หินเล็ก นะ พอได้หกดวงตานะครับมาก็จะมาที่นี่นะ มันก็ยังมีเหมือนบอสลับอีกที่หนึ่งนะครับคือมันไม่ใช่บอสลับหรอกคือถ้าเรา ดูเนื้อเรื่องแล้วก็ตามหาได้ก็จะดีนะอันนี้มันเป็นหินทั่วไปแหละ ชิ กันดังอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ถูกต้องไหมเนี่ย อู้ เฮ้ยโอ้โหพื้นใหญ่พื้นแตกสลาย โอ้ แล้วเราก็เจอบอสโอเคประมาณนี้ สู้กับบอสโชว์เลยแล้วกันนะ ว่าผมจะไหวไหมเนี่ย ความจริงเราต้องใช้อ้าวโหต้องมา Delivery บ่อยๆเฮ้ยไม่ใช่ว่าให้จำนวนจำกัดนะเนี่ย นั่นน่ะ หินทุบ โอ้ยทุบหิน ว่าแล้วว่าต้องอย่างนี้ โอ้ย มาเดมาเด หลบไม่ทัน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อย่า ทุบผมไม่กระทบเรือน 4 5 อุ้ย คลื่นกระทะปะทะ 4 5แลกกัน นี่เลือดเยอะแล้ว โอ้ มีทั้งแบบลมทั้งดินเนาะ ตบกัน โอ้ยแปลงร่างแปลงกาย3 4ไหม 5 easy เลย ประมาณนี้นะ ความจริงมันมีท่าที่ หลบได้ก็คือยืนไปข้างบนเสานะ แล้วเราก็จะได้อะไรวะเนี่ย Heart of Stone เนี่ยหัวใจแห่ง หินผา กับ Mind Stone นะครับ โอเคก็คือดวง นี่เนี่ย Skanda Feeling คืออะไรวะเนี่ย ปัญหาของผมคือผมไม่ค่อยดู ไอ้พวกไอเทมเท่าไหร่นะ Keystone Key Emotion Shy Uncertain Born from touch of experience one hidden inside the Buddha head ครั้งหนึ่งเคยหลบซ่อนอยู่ในดวง หัวของ พระพุทธรูปนะครับ ความลับจะต้องถูกเปิดเผย ที่หลัง อันนี้คือ mission ที่เราทำอยู่ โอเค Main elsewhere แหม มันมีอีกหลายอันเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับก็ mission ดวงตาแห่งพระพุทธองค์นะ6อันก็มาเปิดที่ตรงนี้แหละ มันอยู่ที่ ก่อนที่จะไปหาพี่หมูป่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ดวงตานั้นเปิดเอาไว้ทำอะไรด้วย อีกเหมือนกันนะ มานี้นะเดี๋ยวผมลองไปหาอย่างอื่นทำด้วยนะครับ โอ้โหพี่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมก่อน <laughs> ละกันนะครับเดี๋ยวผมพักกัน เจอกันใน part หน้านะ เกมนี้มันมี ความลับเยอะนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ